สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะวันนี้ฟ้าเอาใจสำหรับท่านใดที่ต้องการเช่าห้องอยากได้ความใหม่ความกริบแบบที่ยังไม่เคยมีใครเข้าอยู่สักครั้งเลยนะคะมาฝากทุกกันกันค่ะเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าคือใหม่ทุกชิ้นภายในห้องเลยค่ะห้องนี้เป็นห้องของคอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่นะคะอยู่ใกล้ บี ที เอส สถานีสายหยุดส่วนต่อขยายหมอชิดสะพานใหม่คูคตใกล้ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ที่สุดเลยนะคะและยังใกล้ในส่วนของเส้นทางด่วนเส้นรามอินทราอาจนรงค์ด้วยนะคะและวันนี้ความพิเศษคือห้องใหม่ยังไม่เคยเข้าอยู่สักครั้งเลยค่ะเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่หมดเลยและจะให้เช่าในราคาพิเศษสำหรับห้องนี้นะคะห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอนะคะอยู่ชั้นสูงนะคะบรรยากาศดีวิวดีค่ะฟ้าพาชมห้องเลยนะคะภายในห้องมีอะไรให้บ้างค่ะเปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับเคาน์เตอร์ครัวนะคะขนาดใหญ่แบบนี้เลยเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันใหม่ๆแบบนี้เลยยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะแล้วก็ลิ้นชักนะคะเก็บเครื่องครัวได้เยอะเลยค่ะแล้วก็นะคะมีในส่วนของอ่างล้างจานขนาดใหญ่ให้แบบนี้เลยแล้วก็พิเศษมากๆเลยสำหรับนะคะ ในส่วนของตู้เย็นตู้เย็นใหม่นะคะอ่าตู้เย็นใหม่แกะกล่องเลยมีตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะและภายในห้องนี้นะคะมีแอร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งตัวค่ะตรงนี้ และนะคะชั้นวางทีวีค่ะไม่มีทีวีให้นะคะใครมีทีวีนะคะนำทีวีมาวางได้เลยนะและยังมีในส่วนของนะคะเตียงขนาดห้าฟุตให้แบบนี้เลยเปิดออกมานะคะอ่าก็จะมีที่เก็บของให้ด้วยตรงนี้นะคะและเดี๋ยวจะมีในส่วนของที่นอนให้เพิ่มด้วยนะคะเป็นฟูกที่นอนให้นะเตียงขนาดห้าฟุตค่ะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยพร้อมกระจกแต่งตัวค่ะและนะคะยังมีโซฟาเบดให้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะยังไม่ได้แกะใหม่มาก คนเช่าคนแรกนี่มาแกะได้เลยนะอ่านะคะแล้วก็บรรยากาศดีสุดๆมุมนี้นะนั่งพักผ่อนมุมนี้ได้เลยนะมีผ้าม่านสวยๆให้ห้องนี้มีระเบียงนะคะระเบียงขนาดกว้างใหญ่แบบนี้เลยนะคะมองเห็นในส่วนของวิว ของถนนเทพรักษ์เลยนะคะสวยมากบรรยากาศดีห้องนี้เย็นร่มรื่นสบายๆค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะบานเลื่อนเลื่อนปิดได้นะอ่ะถัดมาฟ้าพาชมในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำอยู่มุมนี้ค่ะ ห้องน้ำชักโครกค่ะแล้วก็ราวตากผ้าค่ะแล้วก็มีในส่วนของกระจกค่ะอ่างล้างหน้าห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ฉากกั้นกันน้ำกระเด็นแบบนี้เลยค่ะฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าอยากได้ห้องสตูดิโอนะคะแล้วก็เป็นห้องใหม่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานยังไม่มีผู้เช่าอยากได้ความใหม่ความกิฟต์นะคะแนะนำห้องนี้เลยค่ะและบอกได้เลยว่าใครที่เช่าห้องนี้นะคะฟ้าจะให้เช่าในราคาพิเศษสำหรับคนที่พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะสนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะและจะฝากเบอร์โทร ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะคะใครที่สนใจเช่าอาจโทรมาหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะวันนี้ฟ้าไปก่อนค่ะฝากติดตามไปด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ